สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงของมื้อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะพ่อแม่พี่น้องเน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของพ่อ FC สระบุรีค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะวันนี้มาติดตามถามข่าวโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยไหมคะ
เอ่อ ไอ้เลขรัฐบาลไทยก็เด่นเจ็ดนั่นล่ะ
เด่นเจ็ดเด่นเจ็ดบนหรือล่างนะคะ
เด่นเจ็ดคน
ค่ะ
อะไร จับคู่ก็มี87
87ค่ะ
กัน67
กัน67ค่ะ
จับสามตัวก็คือ787
787ค่ะ
287
287ค่ะ
687
687ค่ะ
987
987ค่ะ
สี่หาง เดี๋ยวก็ไอเอาเพิ่มอีกตัวเนี่ยคือ087
ค่ะ 087ค่ะ
ตัวนี้ล่ะเลขสามตัว
ค่ะ
ระหว่างเลขล่างที่004กับ8778นี่กับ6776นี่ อันนี้นำกันเรื่อยๆบนล่างเด้อกันไว้
อันใดแน่นะคะ
มันมี4004ขีดก้อนเจ็ดแท้เลย
ค่ะ
เดี๋ยว44นั่นมันเป็นเลขล่าง ล่างปล่อย
4004แล้วก็ 44นะคะ
ปล่อยเป็นเลขล่าง
ค่ะ
วันนี้อันที่มื้อนี้ก็คือ7887กับ7667นี่ แต่กันไว้
78 87
87 877 8778นี่แหละครับกันกับ6776
ค่ะ
ขยายใหญ่กัน 7887ให้เล่นบนกันล่างสินะ
โอ้จ้ะจ้ะ
4004ก็ให้เน้นล่างกันบนนี่นะ เพื่อว่ามันทุกครั้งมันเคยเป็นนะ
อ๋อ ค่ะ
มันเคยเป็นแล้วบัดนี้มัน เวลาออกมามันถือตะเลขนะเงินเฮาบ่ได้
อืมค่ะ
อย่างไรใจกันไว้นะ
ก็เลยสิกันไว้เนาะค่ะเนาะ
กันไว้กันไว้ดีกว่า
ค่ะ 99.99% บ่งวดนี้คะ
ไม่มั่นใจอยู่เด้
จักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจอยู่เด้ สมมุติว่า ถ้ามันเข้ามาทุกสูตรบ่ทุกสูตรนี่มันสิมาแบบนี้เลยล่ะ
ค่ะ
แบบที่ว่าให้ไปนี่ล่ะคันถ้าว่าเข้าบ่ทุกสูตร
ค่ะ
ถ้าว่าเข้ามาคันสมมุติว่าล่างให้ไป4004เนาะ
ค่ะ
ถ้ามันหลุดไปหรือว่ามันออกเกินนั้นไปก็สิเป็น44ล่าง
ค่ะ
สิเป็น15
ค่ะ
มันนี่7887นี่ก็คันมันหลุด มันก็สิเป็น67ไปสินะ6776ไปสินะ
อืมหมูก็แสดงว่ากันไว้หมดแล้ว
กันไว้
ค่ะ
กันไม่รอดกันไม่รอด
ค่ะ
ถ้าบนกับกันถ้าบนกันเน้นบนกันล่างถ้าล่างกันเน้นล่างกันบนอย่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หาแต่มันออกมามันจึงบ่เสียเปรียบ
ค่ะ แม่นอยู่ดอก
แม่น
ถ้าเที่ยวว่าตารางบ่พากันซื้อบนก็สิถูกแต่เลขแต่บ่ได้เงินคือพ่อว่าล่ะเนาะค่ะ
ว่า นั่นล่ะถ้ามันออกมามันสีก็เลยเดี๋ยวเงินบ่ได้
อืม มันสิเสียดายเดะบัดนี้
เป็นไรเดี๋ยว แม่นโอ้ยแค่สิบ่ตักว่า
ค่ะ
หลาเป็นแบบนั้น
จ้ะ
มันไอ้ พอก็เป็นว่าบ่ถือจังหวัดเดียวมาอ่านว่า ให้6336มัน เป็นหยังล่ะเป็น51เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็น51กับ00
51กับ700ค่ะ
แล้วก็700นะ
ค่ะ
700ก็มักนำเขาอยู่ ไอ้
บ่ในสูตร
คิดว่ามันสิเลยโค้ง
ของพ่อมีบ่700งวดหนึ่งหั้นคะ
มันมีแต่70เนี่ยคิดว่ามันสิเลยโค้ง้
โอ
คิดว่าสิเลยโค้งมันหยังมันสิ700น่ะเลยโค้ง
อืม ค่ะ
กับ077มันเลยโค้ง
ค่ะ
ยังวันนี้ก็มันใจอยู่ได้จัง7 87นี่มันใจอยู่คือถ้าบ่เลยโค้งคือ877นี่
ถ้าสมมุติว่าเลยโค้งนี่มันก็สิเป็น877บ่คะ
แม่น ถ้าตัวกลับก็คือ788จังซี้ มันเป็นแบบนี้มัน ตัวเลขที่นี่
เอ้าพ่อ
ตัว
มันมีสิทธิ์เลยโค้งบ่งวดนี้น่ะ
ก็ตัวมั่นใจก็คือ87นี่แหล้วมันเป็นแบบนี้นะจัง ว่าที่เรียกก็มั่นใจ70นี่เห็นว่า
ค่ะ
ตัวเรา70เนี่ย มันก็เป็น700นี่สิแหละ
โอ้มันก็เลยโค้งไปตัวหนึ่งเนาะ
ถ้าว่ากลับนี่ก็เป็น077จังซี่นะ
ค่ะ
งวดนี้ระวังอย่างนี้เลย7ตัวนี้อาจจะเป็น877จังซี่ก็ได้ แต่ว่าเลขโค้งอยู่เพราะว่ามันเคยเป็น
ระวังถ้ามันสิเลยโค้งมันก็สิถ้ามันเลยโค้งมันก็สิเป็น877มันเพิ่ม7เข้ามาตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นคันแต่มันออกตัวกลับก็คือ788
788
แม่นจังงวด40มันก็ได้งวดที่ผ่านมาเนาะมันได้โค้ง ก็ได้40 04คักเลยมันออกมา04 400เห็นบ่
ค่ะ
เออว่า
เอา
ยิ่งวันนี้ที่ยังเป็น
แต่ว่า7มันสิเป็น1บ่นี่ค่ะนี่
บ่นะ
บ่นะเนาะ
บ่กันมันบ่เป็นดอก
7ก็สิ7 เลยเนาะมันบ่เป็น1นะคะ
ของเป็นเก่า เจ็ดเจ็ดเจ็ดเด็กคือมันบ่เป็นเรื่องบัตรเนาะ
อืมๆค่ะค่ะ
นั่นล่ะ
จ้ะ ถ้าสมมุติว่าเลยโค้งก็สิเป็นได้877ตัวกลับก็สิเป็น 788
เออ แม่นเป็นจังซั่น
ค่ะ โอเค คุณพ่อฝันบ่งวดนี้นะคะฝันดีบ่คะ
มันต้องงวด มันต้องงวดมันว่าผู้หญิง เอาเงินมาใส่ยัดถุงให้นะ
เอาคือเว้าไปคือเว้าไปคือคอยไปเรื่อยคอยไปเรื่อยแท้ค่ะแฮ่งบ่ได้ยินอีหยังก่อคะ
มันว่ามีผู้หญิงเอาเงินมายัดใส่ถุงให้กระเป๋าน่ะ
เท่าใดคะ
กระเป๋า มันบ่แม่นตัวใดมันเป็นเงินเหรียญนะก็ยัดลงยัดลงเต็มกระเป๋าหมด
โอ้เต็มกระเป๋าเขาเอาเป็นเงินเหรียญทั้งเบิด
กระเป๋าถุงกางเกงนี่
ค่ะ
ถุงกางเกงถุงสูงเฮานี่นะ
ค่ะ
มันแบบฝันเท่านั้นล่ะมันคิดว่า ว่ามันสิเรียกเขา ว่ามันเรียกสิเขาอยู่ว่าก็แต่ว่า คือว่าบ่ทันได้เลขนะตรงนั้นบ่ทันได้คำนวณเลขเอง
ค่ะ โอ้บ่ทันได้คำนวณ
มันต่องวดนะ
ค่ะ
มีแต่คนเดียว บ่ฝันเจ็บยา
อืม ค่ะ เอาฝันว่าผู้หญิงเอาเงินเหรียญมายัดใส่ถุงส่งให้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ยังมันสิมือเป็นหาอีกซะ มือเป็นหาเป็นหาศูนย์อีกซะ
<laughs>
บ่ตีได้ล่ะบ่ตีได้เพราะว่าจะ
โอ้บ่ตีความฝันอันนี้
เออ
เอาแต่คำนวณชัวร์ๆเลยเนาะค่ะเนาะบางเที่ยฝันมันก็คลาดเคลื่อนได้ดิบางเที่ย
แม่น
ค่ะ เอาแต่อันสูตรคำนวณนี่เนาะค่ะมันจั่งค่อยคัก
แม่นอันลองเบิ่ง
จ้า
มันสิมาคือว่าบ่เหลือสิไปตัวใดอีกนำทันมัน
ค่ะ มื้อนี้พ่อบ่เน้นให้จักคู่จักหยังบ่คะ หรือว่าบ่เน้น
มันเน้นก็ 87เดี๋ยว87 78กันไว้
ค่ะ
ครับ ล่างกับมันมีคู่เดียวนึงเนาะ0440น่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันก็เป็นตัวกันหนึ่งเนาะกันเน้นต้องเน้นว่าเนี่ย
อืมๆค่ะค่ะได้ค่ะ
40 04แล้วก็กัน44นี่เนาะ
จ้า
เออ
อืมได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ
เออเออ
จ้าจ้าเอาโชคดีนะคะคุณหมอคะ
เออครับครับ
ค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออดูแลด้วยกันนั่นละ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะ ชุดบนเด่น7นะคะ บนเด่น7แนวทางมี 7887 ตัวกันคือ 67 นะคะพี่น้องคะบันนี้จับ 3 ตัวนะคะก็สิเป็น 787 287 687 087 987 ชุดบนเนี่ยพอแล้วเน้นให้คือ 7887 นะคะพี่น้องคะแล้วก็โตต้องระวังถ้า 7 เลยโค้งนะคะก็สิเป็น 877 788 นะคะ แต่ว่าคุณพ่อระว่าสูตรเราเนี่ย 7บ่กลายเป็น 1 นะคะ 7 ก็คือ 7 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้ชุดล่างค่ะ 4004 44 นะคะ 8778 6776 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะคือเอาจากชุดบนมากันชุดล่างไว้พร้อมแล้วก็ 4004 นี่พ่อแม่พี่น้องเป็นชุดล่างแต่ว่าให้กันบนไว้นำนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้คุณพ่อเราเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะตามที่คุณพ่อเราเว้านะคะหาเทียถือตะเลขสมมุติว่าเขาซื้อ 40 ตารางเนี่ยไปออกเทิงๆเขาสิบ่ได้เงินคุณพ่อระวังสินะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุญขอบคุณแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะ พี่น้องคะเอาทั้งหมดทั้งมวลนะคะกับมีเพียงซ้ำนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ